มาเรียนกวดวิชาอย่างเดียวอะมันไม่พอ คือเด็กอะที่มาเรียนกับเราอะเนาะมันมีทั้งคนที่มีความพร้อมมาจากบ้าน แล้วก็ไม่มีความพร้อม แต่ว่าคนที่มีความพร้อมแล้วเนี่ยพื้นฐานมาดีแล้วอะเรียนที่ไหนอะก็สอบติดเหมือนกัน คนที่เขาไม่มีความพร้อมเลยอะแต่มีความฝันที่อยากจะเป็นมันไม่พอน่ะเพราะว่าการที่เราจะไปทำให้ใครคนใดคนหนึ่งสำเร็จขึ้นมาได้เนี่ย มันต้องแก้เรื่อง mindset ด้วย มันต้องทำถึงขนาดนี้แหละ มันก็เหมือนที่แม่เนตรสอนลูกอะสอนลูกตัวเองอะเราต้องเอาใจใส่เขาทุกวัน นะแล้วก็เคี่ยวเข็นเขาทุกวัน เพื่อที่จะทำให้เขาอะเกิดวินัย เด็กอะแค่มาเรียนกวดวิชาอย่างเดียวอะ มันไม่ได้เกิดวินัยอย่างถาวรนะมันจะต้องแบบถูกสอนถูกฝึก ให้เกิดวินัยอะ แล้วตรงนี้นี่แหละ ที่แม่เนตรอยากจะบอกว่าแบบคือแม่เนตรมีข้อดีตรงนี้ทำไมถึงต้องมาเรียนกับแม่เนตรก็เพราะว่าตรงนี้ไงตรงที่แม่เนตรรู้ว่าน้องๆคนที่มาเรียนกวดวิชาอย่างเดียวอะมันไม่พอ มันยังไม่เกิดเป็นวินัยอะ มันต้องมีคนที่เอาใจใส่เขา และจริงใจกับเขา แล้วเคี่ยวเข็นเขาอะจนเกิดวินัยเนี่ยให้ได้
รักจริงไปเลยนะครับ เขียนให้ดู <laughs> โทษทีหยิบมาเขียนเลย เป็น
แล้วใครล่ะที่จะทำกับเด็กได้ล่ะนอกจากแม่เขาแล้วอ่ะ ก็ไม่มีใครเลยใช่ไหมนี่แหละ นะคะจุดเด่นของแม่เนตรก็คือ แม่เนตรอยากจะเป็นเหมือนแม่ของน้องเลยที่จะช่วยเหลือให้น้องเนี่ยค่ะ
อย่าบอกว่าลืมนะ
ได้แก้ไขได้พัฒนาตัวเองแต่ทั้งหมดนั้นอ่ะ
ไหน สวยถูกค่ะถูกต้องเลยทีนี้เราได้
คือต้องทำด้วยความรักอ่ะ ความรักน่ะมันทำให้ทุกอย่างมันดีอ่ะสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่แม่เนตรภูมิใจที่สุดเลยอ่ะให้แม่เนตรอ่ะ อยากที่จะทำค่าย เพราะแม่เนตรเชื่อว่าน้องๆเหล่านั้นน่ะที่มีความฝันน่ะแล้วคนที่ อยากที่จะประสบความสำเร็จน่ะ โดยที่พื้นฐานในตัวของน้องอ่ะ ไม่ดีมาเลย แต่ความฝันน่ะเต็มร้อยทุกวัน ตรงนี้ที่แม่เนตรบอกเลยว่าที่ค่ายแม่เนตรนี่แหละ ที่จะทำให้น้องๆทุกคนที่มีความฝัน ประสบความสำเร็จและได้ถึงฝันอย่างแน่นอน